Popcorn
Popcorn
ไม่ใช่ Popcorn ต้อง corn
ไหนออกเสียงใหม่สิ
Popcorn
I have do you like any popcorn?
I have some popcorn. I don't have any candy. พูดสิ
I have
Some
some
popcorn.
popcorn.
ฮันนี่ฟัง popcorn นี่ไม่ได้เลย I
I
don't
don't
have
have
any
any
candy.
candy.
เออจบ
เอา corn ใหม่ดิ
Popcorn.
Popcorn.
Popcorn
<laughs>
จะออกเสียงยังไงให้แม่เข้าใจเนี่ยเว้ย
ไหนคุณออกเสียงใหม่สิ
Popcorn เอาไม่เอาเอา popcorn
อ่ะคุณพูดประโยคเต็มๆสิ
corn ควรอ่ะเอา
อ่ะพูดดิ
popcorn ผสมกับสระโออ่ะ
ไหนคุณออกเสียงใหม่ดิ
Popcorn.
อ่ะพูดประโยคนี้ใหม่สิ
I have some popcorn.
I have some popcorn.
<laughs> Popcorn.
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 Corn.
เด็กที่ว่าห้องนู้นก็พูดได้หมดเลย บางคนก็เปาะคอน
<laughs>
บางคนก็เปาะคอน บางคนก็ปะคอน โอ้ บางคนก็เก่งกว่าน้องคุณ
เออ
บางคนก็มาตรฐานแบบน้องคุณบางคนก็เพาะคอน
อืม <laughs>
บางคนก็ปะคอน
เออ
บางคนก็ Popcorn
แล้วคุณล่ะ
Popcorn
เออ Popcorn ใช่ไหม?